สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ล้อครับ รุ่นนี้ไม่เคยสั่งนะครับของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ รหัส ดับเบิลยู ศูนย์ สอง หก แปด นะครับเป็นล้อขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ล้อนะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมความกว้างก็คือ ยี่สิบสามจุดสี่ ครับนี่ ก็ล้อขนาด หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็ส่วนใหญ่ อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยก็จะทำมาสำหรับตัวรถของเขานะครับ เพราะว่ามันคงมันก็คงจะสเกลนะได้ หนึ่งจุดห้า แต่ว่าตัวล้อ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดเก้า สองจุดสอง เนี่ยล้อหนึ่งขนาด หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็จะเป็นล้อที่มีรูปแบบให้เลือกมากที่สุด ยางมีให้เลือกมากที่สุดนะครับ หนึ่งจุดห้า ก็มีให้เลือกน้อยตามลงไปนะครับ ว่าส่วนใหญ่คนจะชอบใส่ หนึ่งจุดเก้า กันนะครับแต่อันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับเป็นตัว ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ทำสีอโนไดซ์สีเงินนะครับเงินด้านนะครับอันนี้ ตัวนี้ก็ เป็นล้อบีดล็อกก็คือใช้การยึด กับตัวยางด้วยด้วยน็อตนะครับด้านหลังก็จะมีน็อตอยู่หกตัวนะครับตัวนี้เป็นเป็นตัวหลัก เป็นตัวหลักก็คือเป็นตัวยึดยางตรงนี้นะครับหกตัวนะครับก็คือเป็นขนาด เอ็ม สอง นะครับคูณหก หก ยาวหกมิลนะแล้วก็ใช้ หกเหลี่ยมเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับการไขนะครับ ไขล็อกไขคลายหรือว่าล็อกล้อนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีดุมมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ ปกติเนี่ยถ้าเกิดล้อถ้าเกิดไม่มีดุมก็ซื้อดุมอีกหลายบาทเหมือนกันนะครับอันนี้เขามีมาให้นะครับโดยตัวดุมเนี่ยก็โดนยึดด้วยตัวน็อตนะครับ น็อตขนาด เอ็ม สอง คูณห้านะครับ ห้าตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมี เครื่องมือพิเศษมาให้ก็คือเป็นตัวเล็กๆนี้นะครับ เป็นตัวเล็กๆเนี่ยไม่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะซึ่งก็ฝั่งหนึ่งก็เราก็เอาใส่ไว้ไขนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ไขกับหัวน็อตนะอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมเบอร์ สองจุดห้า นะครับ อีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็ไขเอานะครับ ไขแล้วก็ พอก็คือเวลาเราใส่รถเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปในแกนล้อนะครับแล้วก็ใส่ตัว ตัวตัวตัวน็อตยึดกับแต่แกนเสร็จปุ๊บก็เอาตัวฝาครอบนะครับก็ใส่เข้าไปแล้วก็ยึดด้วยตัวน็อต เอ็ม สอง นะครับห้าตัวรอบๆนี้นะครับ ก็จะสวยงามสมบูรณ์แบบนะครับ สำหรับท่านที่ มียางล้อขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับหรือยังไม่มีมี หนึ่งจุดเก้า เนี่ยอยากจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดห้า บ้างเนี่ยก็ จัดได้เลยครับตัวนี้ เป็นอลูมิเนียมนะครับและมีฝาครอบ เรียบร้อยนะครับสวยงามตัวฝานะครับก็เขียนว่า ยิงเลเซอร์ว่า อาร์ ซี โฟร์ นะครับมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสวยดีนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยก็อยู่ที่เราเลือกนะครับยางตอนนี้ที่สั่งยางมาเขายาง หนึ่งจุดห้า ของเราเนี่ย มีประมาณสักสิบกว่าแบบได้นะครับเยอะเลยนะครับก็บางคนก็ใส่ล้อ หนึ่งจุดห้า แต่ว่าอยากจะใส่ยางใหญ่แต่ว่าหาไม่ได้เพราะว่าก็ไม่มีไม่มี ไม่มีใครเอาตัวยางใหญ่ๆมาสำหรับใส่สำหรับล้อ หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ว่าผมก็มีนะครับ หนึ่งจุดห้า ก็มียางใหญ่ๆหลายแบบมีมิกกี้ก็มีนะครับหรือว่าไอล็อกก็มีที่เป็นที่นิยมกันนะครับ มีก็ลองมาดูกันนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามห้าช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้งห้าช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale thailand นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าสนใจสินค้านี่ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ชื่อ RC Scale thailand ได้นะครับก็จะเป็นแปลเป็นภาษาไทยไว้หมดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจอันไหนเนี่ยสั่งในเว็บไม่ได้นะครับก็ไลน์มาคุยกันนะครับหรือว่า inbox มาในเพจ RC Scale thailand นะครับหรือว่า ไลน์ก็ เอช ดี Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับเดี๋ยวตอนท้ายมีขึ้นให้นะครับสวัสดีครับ